เพื่อนๆรู้ไหมครับ ไปเลือกตั้งครั้งแรกต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง รู้ไหมรู้ป่ะ
รู้ไหมรู้ปะ
อย่างที่เพื่อนๆก็คงจะรู้นะครับผมว่าอายุที่ควรจะเลือกตั้งเนี่ยคืออายุเท่าไหร่ โดยอายุที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับผมเป็นอายุขั้นต่ำที่กฎหมายเนี่ยกำหนดให้บุคคลนั้นต้องมีอายุไม่น้อยกว่าที่กำหนดไว้ และมีสิทธิ์เลือกตั้งได้อย่างถูกต้อง ส่วนใหญ่ในแต่ละประเทศเนี่ยก็จะกำหนดไว้ในอายุ 18 ปี แต่พบว่าบางประเทศเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่อายุ 16 ปีด้วยซ้ำนะครับผม แต่ในทางที่กลับกันนะครับผมในบางรัฐหรือว่าบางประเทศเนี่ยเขาก็กำหนดว่าต้องอายุ 25 เท่านั้นถึงจะเลือกตั้งได้โดยส่วนมากแล้วนะครับผมอายุที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยเขาจะกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว นอกจากนี้แล้วนะครับผมในบางประเทศเนี่ยกำหนดให้การเลือกตั้งเนี่ยเป็นหน้าที่ที่ต้องทำสำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ในขณะที่หลายประเทศนะครับผมหรือว่าบางประเทศเนี่ยก็ไม่ได้บังคับให้ไปเลือกตั้งแต่อย่างใดครับ และแน่นอนนะครับผมว่าประเทศไทยของเราเนี่ยคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่มีอายุไม่น้อยกว่า 18 ปี หรือตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปในวันที่เลือกตั้งนั่นเอง แล้วเราจะรู้ได้ไงนะครับผมว่าเป็นผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือเปล่า โดยผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับผมจะต้องมีคุณสมบัติตามนี้ ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีนะครับผมประชาชนนะครับผมสามารถใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งได้ และต้องมีคุณสมบัติตามนี้ครับ ต้องมีสัญชาติไทย แต่ถ้าแปลงสัญชาติต้องได้สัญชาติไทยมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปี ผู้ที่จะมีสิทธิ์เลือกตั้งต้องมีอายุไม่น้อยกว่า 18 ปีในวันที่เลือกตั้งครับและข้อต่อไปนะครับผมต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งแล้วเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า 1 ปีนับตั้งแต่วันที่เลือกตั้งครับ และก็คุณสมบัติอื่นๆนะครับผมตามที่กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เขากำหนดไว้นั่นเอง แล้วเราเนี่ยจะรู้ได้ไงว่าเราเนี่ยจะต้องไปเลือกตั้งที่ไหน อย่างง่ายๆเลยนะครับผมนั่นก็คือตรวจสอบจากหนังสือแจ้งเจ้าบ้านที่ระบุหน่วยเลือกตั้งนะครับผมโดยรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในบ้านเลขที่นั้นๆและลำดับในบัญชีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งว่าเราเนี่ยลำดับเลือกตั้งในเลขที่บ้านเนี่ยลำดับที่เท่าไหร่นั่นเองครับ และสิ่งที่สำคัญที่ห้ามลืมในการไปเลือกตั้งนั้นก็คือ หลักฐานที่เอาไว้ใช้เพื่อแสดงตัวตนในการเลือกตั้งนั่นเอง หลักฐานที่ใช้ง่ายที่สุดนะครับผมนั่นก็คือบัตรประชาชนของเรานั่นเอง จะเป็นบัตรหมดอายุก็สามารถใช้ได้นะครับผมแต่ถ้าหาไม่เจอเนี่ยก็สามารถใช้บัตรหรือหลักฐานอื่นๆ ที่ทางราชการหรือว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยออกให้ แต่ต้องมีรูปถ่ายและก็หมายเลขบัตรประชาชนด้วย อย่างเช่นใบขับขี่พาสปอร์ตหรือว่าบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐนั่นเองครับ และในส่วนหน้างานนะครับผมเมื่อเราไปถึงคูหาหรือว่าหน่วยเลือกตั้งแล้วเนี่ยบอกเลยว่าไม่ต้องตกใจนะครับผมเพราะว่าทุกหน่วยเลือกตั้งเนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่ที่ใจดีมาคอยช่วยเหลือและก็บริการประชาชน อยากรู้หรือว่าสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมตรงไหนเนี่ยก็เข้าไปถามพี่เจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับผมทุกคนเนี่ยพร้อมให้ความช่วยเหลือ เพื่อให้เราได้ใช้สิทธิ์อย่างเต็มที่ครับ และก็ขอฝากทั้งเด็กรุ่นใหม่และก็ผู้ใหญ่ทุกคนด้วยนะครับว่าอย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งทุกครั้งไปใช้สิทธิ์ที่มีเพื่อให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติของเราครับ อย่าลืมติดตามช่องของเรา The States Times Y World กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมส่วนเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเรื่องไหนเป็นพิเศษแล้วอยากให้เรานำมาเล่าเนี่ยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวเราจะนำมาเล่าให้ฟังครับวันนี้ก็ขอตัวไปเตรียมตัวเลือกตั้งในปี 2566 นี้ก่อนนะครับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ